เจ้าคิดได้จังไดว่าเด็กน้อยซุ่มนั่นเขาสิไปหาลักคงลักของเจ้า เขาไปแย่ไข่มดแดงมาประทังชีวิต มันบ่ได้ไปลักสิ่งลักของอีหยังเจ้าจักหน่อย มันไปแย่มาเพื่อเรื่องครอบครัว เจ้าก็อย่าสิพาดโพดหลายแม่
มันยังปลาอ้อยข่อย
อยู่ซื่อๆวะน่ะ
โอ้ย ส่งให้เทเดี๋ยวนี้โอ้
ฟังข่อยเว้าให้จบก่อน เจ้าอย่าเฝ้าสอดขึ้นมา เจ้าแม่นบ่ที่สิมาเรียกร้องความสนใจเรียกร้อง อีหยังจากหลายผู้หลายคน เจ้าอย่าสร้างกระแสของเจ้าให้มันเป็นเรื่องเป็นราว
โอ้ยท่านเปาเจ้าคือบ่เว้าเรื่องไม้ตะเคียนลุงพลเนี่ยเป็นหยังเออเออ
มึงเศร้าเด้อมื้อใดมื้อใดกะมีตายแต่คดีลุงพลคนเบิ่งแล้วเขาละเบื่อเบิดแล้วล่ะแทนที่สิได้เบิ่งอย่างอื่น ผู้ใดเว้าถึงเรื่องลุงพลอีก กูสิประหารบ่ไว้หน้าไผทั้งสิ้น ผมมีข่าวมาบอกครับ เรื่องอีหยังล่ะ ป้าแตนถ่ายวิดีโอ
หืม